ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับวันนี้มีงานทำสีเสร็จอีก2ชุดนะครับก็เป็นสียอดนิยมในตอนนี้ครับก็คือแดงแก้วครับอันนี้เป็นงานสั่งเบิกชุดสีเซอร์ปิโก้แท้มือ2นะครับ เป็นสีแดงแก้วเทาปี 95 นะครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่จะเป็นกระเป๋า นี่ก็จะเป็นอกนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับแต่มีบางชิ้นที่ยังดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวขอแก้ไขก่อนแล้วก็จะเป็น KR นะครับลายหินแตก150 SP แดงแก้วนะครับ อันนี้ก็มีบางชิ้นนะครับที่มันไม่ใส ตัวนี้ก็ไม่ค่อยใสครับผมก็ยังไม่ happy เท่าไหร่ เดี๋ยวเคลือบใหม่ครับ นี่ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ ของผมงานของผมต้องใสครับถ้าไม่ใสเคลือบใหม่ นะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวงานแก้ไขบางชิ้นเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับงานสีระบบ 2K ตี้สะพานใหม่สีสามารถทนเบนซินทนเคมีได้นะครับสวัสดีครับ